ไหว้ครูเสร็จสับจะจับเรื่อง ตามแบบเบื้องโบราณท่านขาน คาย เรื่องขุนช้างขุนแผน แสนวิไล ตอนได้แก้วกิริยาพา วันทอง
จะกล่าว ถึง ขุนแผน แสน ฤทธีขับ พรายขุนช้างนี้ ไป ทางพอง ชัก สีหมอก มาสม อารมณ์ ปองเอ่ยจัน สอง แจ่มกระจ่าง กลาง นภา ข้าม คูเข้าเขตใน บ้านขุนช้าง แล สลางล้วนเหล่า พันพฤกษา เป็น จังหวะ ไว้วาง สำอาง ตาเอ่ยเบิก บานบุตรสบา ขจาย จร
เอ้ย รุ่งขึ้นพรุ่งนี้อาอีขุนช้าง จะนอนครางอิดออด กอด แต่มอน เอาวันทองของกูมาแนบนอน วันนี้กูจะขอน ให้สม แค้น แล้วลงยันปิดหน้ามาสีหมอกอย่าออกลำพองขนองแลน บางเงาเศร้าอยู่อย่าดูแคลน สั่งมาแล้วก็เล่นไปสั่ง พราย สะกดให้หลับหมดทั้งเคหาต่อกูเตือนว่าจึงผ่านพาย สั่งพรางรายมนสนธยาย ปลายข้าวสารสัตว์บ ริกรรม ทิ้งคำคาเลือนสะเทือนหวาด ฝูงปีศาจรักษาออกคราครำ ผู้คนบนเพอละเมอคลำ ซ้ำสัตว์มะนาวทิ้งสถาน เรือน พรึงรอดออดอ่อนกรอนลาน ขวัญขุนช้างนั้นไปสู่เถื่อน กอดวันทองนอนฟัน อยู่ฟันเฟือน ก็ขยื่นเหยียบไม้ขึ้นหยุด ยืน